สวัสดีค่ะ Push me if you can วันนี้นะคะ ก็ยังคงอยู่แถวละแวกบ้านเช่นเคยค่ะ covid ระลอก 3 นี่ แหมไม่รู้มันจะหมดไปเมื่อไหร่นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้นะคะ โอก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูว่า เคล็ดลับของโอเนี่ยตอนอยู่ที่บ้านเนี่ยโอฝึกซ้อมกับใครนะคะ ในการฝึกมวยกำลังภายในมวยไทเก๊กเนี่ยนะคะ สิ่งแรกๆที่เราควรจะต้องทำก็คือ เราต้องไหลน้ำหนักตัวเราเนี่ยให้ไปอยู่ใต้เท้าให้ได้ให้หมดนะคะ พูดง่ายๆก็เหมือน เราทำให้ศูนย์ถ่วงเราเนี่ยอยู่ต่ำๆเข้าไว้ พอยิ่งถ่วงต่ำๆเข้าไปมันก็จะทำให้เหมือนเรามีราก ฐานเราก็จะมั่นคงนะคะ นึกง่ายๆเหมือนตุ๊กตาล้มลุกอะค่ะ ข้างบนไม่มีเลยใช่ไหมคะ แล้วก็เต็มไปด้วยข้างล่าง เพราะฉะนั้นเวลาไปผลักไปดันมันก็จะกระเด็นกลับมาใส่เรา หรือจะเปรียบเทียบอีกอย่างก็เหมือนต้นไม้เลยค่ะ ต้นไม้มีรากลงดินนะคะ เวลามีลมพายุแรงๆพัดมันเนี่ย ยิ่งมันมีรากที่แบบยึดดินแน่นเท่าไหร่ มันก็ยิ่งไม่ล้มมากเท่านั้นนะคะ ไม่ต่างกันเลยค่ะ กับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะคะ ในการฝึกกำลังภายในนะคะ สาเหตุหนึ่งที่เราปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ นั่นก็เกิดจากการที่ กล้ามเนื้อมัดนอกของเราเนี่ยแบกน้ำหนักทั้งตัวของเราไว้นะคะ แล้วกล้ามเนื้อส่วนไหนที่มันไม่ค่อยมีแรงหรือมันไม่แข็งแรงนะคะ มันก็เลยจะเจ็บ มันก็เลยจะปวด ยิ่งนะคะ เวลาท่านได้ขยับเขยื้อนร่างกายแล้วเกิดผิดท่า เพราะว่ากล้ามเนื้อส่วนนั้นรับน้ำหนักไม่ไหว อันนี้ก็จะยิ่งบาดเจ็บหนักนะคะ ฉะนั้นการฝึกมวยกำลังภายในมวยไทเก๊กของเราเนี่ยนะคะ จะเป็นการลดเลิก แล้วก็ใช้พวกกล้ามเนื้อภายนอกต่างๆเนี่ยให้มันน้อยที่สุดนะคะ หรือว่าไม่ใช้เลยได้ยิ่งดีนะคะ แล้วหันไปฝึกสิ่งที่อยู่ภายในร่างกายก็เป็นพวกกระดูก เอ็น กล้ามเนื้อมัดในนะคะ ให้มันแข็งแรงขึ้นมาแทนที่เพื่อที่จะรับน้ำหนักตัวของเราได้นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าโอเนี่ยสามารถถ่ายน้ำหนักลงไปใต้เท้าเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ไปค่ะ
แขกรับเชิญพิเศษในวันนี้ เป็นหนุ่มใหญ่ตัวดำเมี่ยม มีสี่ขา น้องหมา labrador อายุ 8 ปี ที่ยังคิดว่าตัวเองเป็นเด็กอยู่เสมอ เจ้าออสการ์ค่ะ หมาดำเพศผู้ตัวใหญ่ประจำหมู่บ้านนะคะ ใครเห็นเป็นต้องกลัวกันเป็นแถว แต่หารู้ไหมว่าเจ้าออสการ์เนี่ย มันทั้งขี้เล่นและใจดีนะคะ ขอมือก็ได้ หมอบก็ได้ ทำได้ตามสั่งทุกอย่าง
เราจะมาดึงกับออสการ์นะคะ เดี๋ยวให้สังเกตดูนะออสการ์เนี่ยมันจะถ่ายน้ำหนักไปที่ขาหลังของมันนะอ่ะออสการ์มาดึง สังเกตดูนะเฮ้ย มันจะถ่วงน้ำหนักไปที่เท้าหลังของมันนะสังเกตดูง่ายๆว่าทำไมถ่วงจริงอ่ะเอามาแล้วเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ เนี่ยเวลาดึงกันเนี่ยเขาจะทิ้งน้ำหนักไปที่ ขาหลังเห็นไหมคะแล้วขาหน้าเขาเนี่ยก็คือเขาก็แค่พยุงไว้เฉยๆอ่ะเอามาเอาไป ฮาดิ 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 เฮ้ยคราวนี้ถ้าเราไม่ยึดเท้าดีๆเราก็จะถูกมันดึงเหมือนกันนะ เราก็ต้องถ่วงน้ำหนักไปที่ข้างหลังของเราเหมือนกันเนี่ยเขาเรียกว่าศูนย์ถ่วงเราจะลงมาอยู่ข้างล่างนะคะอ่ะไปดิ อันนี้ ฮะเหนื่อยยัง เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง นี่นะเอาใหม่เอาดึงไปดึงไปให้ได้เอาเดี๋ยวโอ๊ยดึงไปให้ได้อ่ะ เนี่ยแล้วเอาไปเขาก็จะหาทุกวิถีทางหมดแรงแล้วไอ้ที่เอาก้าเร็วๆ เฮ้ยไปนู่น เอาไป ตัวเองเนาะ อ่ะอ่ะ ไม่เอาเหรอ เฮ้ยหลอกล่อสุดฤทธิ์ หลอกล่อสุดฤทธิ์ไม่เอาแล้ว ดึงไปดิดึงผ้าไป ออสการ์มันก็จะใช้แรงไปข้างหลังของมันนะเราก็ต้องถ่วงจมให้ได้จริงเพราะถ้าเกิดว่าเราถ่วงน้ำหนักลงไปไม่ได้จริงเนี่ยเราก็จะหงายเงิบได้ไป เฮ้ยไม่ไปเว้ยเหยียบ ไม่ไปเว้ย เฮ้ยเอ้ยแรงเยอะนะเนี่ย เฮ้ยไม่ไปเว้ย ไม่ไปเว้ย นี่ก็จะอยู่ในท่ารำของเรานะคะมีท่านี้ด้วย แล้วก็ค้ำยันไว้ น้ำหนักที่ขาหลังนะคะ ท่าก็จะไม่ขยับ มันก็จะเอาไปไม่ได้ใช่ไหม เหนื่อยอย่างเหนื่อยอย่างเปลี่ยนขาดิ เปลี่ยนด้านดิ ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก ปีนหาดิ <laughs> ไม่ได้หรอก ถ้าเราผ่อนขั้วจะโอ๊ยโอ๊ยเอ้ยเอ้ยมันจะได้แล้วเว้ยไม่ให้ไปเว้ย มาดิมาดิ มาดิไม่ไปเว้ยเฮ้ย <laughs> ไม่ไปแล้วเว้ยมาดิ การเหยียบผ้าแล้วให้มันดึงนี่เราก็ต้องตั้งหลักดีค่ะถ้าเราไม่เก็บก้นไม่ดันท้องน้อย เราไม่ทำทุกอย่างให้มันถ่วงจมมาข้างล่างเนี่ย เราก็จะหงายเงิบแต่เฮ้ยหยุด หยุดหยุด หยุด เหยียบ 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 ไม่ได้แล้วเว้ย ไม่ได้แล้วเว้ยเปลี่ยนขาเว้ยเฮ้ยเอาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ๊ย แรงเยอะเหรอ แรงเยอะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้า ดูมันมีกำลังภายในเหนือกว่าเราจริงๆด้วยมานี่ โหหมดแรงหอบมาเร็ว มา เฮ้ยโอ้ยแรงดีเว้ย ไม่ไปหรอกไม่ไปหรอกไม่ไปหรอกนี่ เอาดิเอาดิไม่ไปหรอก ไม่ไปหรอกเอาดิ ไม่ไปหรอก ไม่ไปหรอก นี่ถ้าถ่วงจมแล้วเราก็จะสามารถยึดได้อย่างนี้นะคะแต่ถ้าเราเผลอเลยถูกมันดึงได้นะอ่ะเอาดิ มันก็พยายามจะมาดึงนะเฮ้ย เอาดิ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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  ถ้าเราถ่วงจมได้จริงนะคะ น้ำหนักมันก็จะลงไปอยู่ด้านล่างพอลงด้านล่างมันก็หนักมากออสการ์มันก็จะดึงไม่ไหวนะคะ เหมือนกันเหมือนตอนเรายืนอยู่บนรถเมล์เลย อาการเดียวกันเลยเฮ้ยแต่นี่มันมีแรงดึงไงที่ผ้า เฮ้ยเฮ้ย เอาดิเอาดิ เอาดิใครเหนื่อยก่อนกันเว้ย เหนื่อยยังเหนื่อยยังยอมเปล่า ยอมเปล่า ฮีชนะแล้ว เฮ้ยไม่ยอมอ่ะไม่ไปไม่ไป ไม่ไปเอ้ยไม่ไปเว้ย เอาดิไม่ไปไม่ไป ขาดแต่ไม่ไปเว้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ย ได้ส่วนหนึ่งเลยเฮ้ย ทำอย่างนี้ได้ยังไง โอ้โห ได้เหงื่อเยอะมากนะคะ ต้องบอกว่าการมีคู่ซ้อมเป็นเจ้าออสการ์นี่มันโหเหนื่อยใช่เล่นนะคะ มันถ่วงน้ำหนักไปที่ข้างหลังของมันอะเต็มที่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องถ่วงจมให้มากกว่ามันเข้าไปอีกนะคะ เป็นเรื่องที่ท้าทายมากค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมภายในบ้านนะคะสำหรับช่วง covid ช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเลี้ยงน้องหมาตัวใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ พาเขาออกกำลังกายด้วย แล้วก็ได้ฝึกกำลังภายในไปด้วยนะคะ เรียกว่าสุขภาพน้องหมาเขาก็จะดีทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตน้องหมาก็ดีนะคะ มีเจ้านายเล่นด้วย เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเลยนะคะ เพราะว่าเราก็ได้ฝึกกำลังภายในของเราด้วย แล้วก็ได้เล่นกับเจ้าตัวแสบด้วยนะคะ ออสการ์มานี่ เฮ้าเฮ้าเร็ว
อากาศร้อนขนาดนี้เล่นเอาเจ้าออสการ์หมาบ้าพลังเนี่ยหมดแรงเลยนะคะ เสาร์หน้าอย่าลืมมาชมความสนุกกันต่อนะคะ ยังมีอีกหลายแบบฝึกหัดที่ท้าทายทีเดียวค่ะ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกด subscribe ช่อง taichi Diva ช่วยไลค์และช่วยแชร์ให้เพื่อนๆต่อด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ